สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับวิชาภาษาไทยกับคุณครูนกนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยแสนสนุกกับคุณครูนกอีกแล้วนะคะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนกันคุณครูนก อยากจะฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพ เพราะตอนนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาใช่ไหมคะ เด็กๆต้องหมั่นล้างมือ ใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันตัวเองจากคนรอบข้างและก็ป้องกันคนรอบข้างจากตัวเราด้วยนะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าใครกันบ้างที่มีเชื้อไวรัสอยู่ในตัวเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ ในวันนี้วิชาภาษาไทยของคุณครูนก คุณครูนกจะสอนในเรื่องการอ่านออกเสียง อ่า การอ่านออกเสียงในคลิปก่อนๆนั้นครูนกสอนเด็กๆเรื่องมารยาทในการอ่านและมารยาทในการอ่านออกเสียงไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาลองอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูนกเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่คำแรกกันเลย คำแรกของเราในวันนี้ก็คือ ผักกาด ผออะกอผัก กออาดอกาด ผักกาด อีกครั้งนะคะ ผออะกอผัก กออาดอกาด ผักกาด ต่อไปจะเป็นตัวอย่างประโยคนะคะ แม่ซื้อผักกาด แม่ซื้อผักกาด คำต่อไปค่ะ มะขาม มออะมะ ขออามอขาม มะขาม อีกครั้งนะคะ มออะมะ ขออามอขาม มะขาม ตัวอย่างประโยคนะคะ พ่อกินมะขาม พ่อกินมะขาม ต่อไป คุณตา คออุนอคุณ ตออาตา คุณตา อีกครั้งนะคะ คออุนอคุณ ตออาตา คุณตา ตัวอย่างประโยคนะคะ คุณตาดูทีวี คุณตาดูทีวี ต่อไป ราชินี ราชินี รออารา ชออิชิ นออีนี ราชินี อีกครั้งนะคะ รออารา ชออิชิ นออีนี ราชินี ตัวอย่างประโยคนะคะ ราชินีมีมงกุฎ ราชินีมีมงกุฎ คำต่อไปกันเลย จำปี จออำจำ ปออีปี จำปี อีกครั้งนะคะ จออำจำ ปออีปี จำปี ตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันชอบดอกจำปี ฉันชอบดอกจำปี คำต่อไปกันเลยนะคะ กีฬา กออีกี รออารา กีฬา อีกครั้งนะคะ กออีกี รออารา กีฬา ตัวอย่างประโยคนะคะ พี่เล่นกีฬา พี่เล่นกีฬา คำต่อไปนะคะ ผู้ใหญ่ ผออูผู ผูโทผู้ หอยอไอใหญ่ ใหญ่เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ อีกครั้งนะคะ ผออูผู ผูโทผู้ หอยอไอใหญ่ ใหญ่เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ ตัวอย่างประโยคนะคะ น้าเป็นผู้ใหญ่ น้าเป็นผู้ใหญ่ คำต่อไปนะคะ ตู้น้ำ ตออูตู ตูโทตู้ นออำนำ นำโทน้ำ ตู้น้ำ อีกครั้งนะคะ ตออูตู ตูโทตู้ นออำนำ นำโทน้ำ ตู้น้ำ ตัวอย่างประโยคนะคะ บ้านฉันมีตู้น้ำ บ้านฉันมีตู้น้ำ คำต่อไปนะคะเด็กๆ หมูป่า หอมออูหมู ปออาปา ปาเอกป่า หมูป่า อีกครั้งนะคะ หอมออูหมู ปออาปา ปาเอกป่า หมูป่า ตัวอย่างประโยคนะคะ หมูป่ากินผลไม้ หมูป่ากินผลไม้ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ฝึกอ่านออกเสียงกับคุณครูนกไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูนกมีกิจกรรมให้เด็กๆด้วย กิจกรรมนี้จะอยู่ในใบงานที่เป็นลิงก์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนกจะส่งลิงก์ใบงานให้ในไลน์กลุ่มนะคะ เหมือนเดิมเลย เด็กๆกดไปที่ลิงก์ แล้วใบงานจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลย วิธีการทำใบงานของคุณครูนกนะคะ ก็คือเด็กๆจะกดฟังเสียง
หมูป่า
หลังจากที่เด็กๆกดเล่นเสียงตรงรูปสามเหลี่ยมนี้ เด็กๆจะได้ยินคำที่เขาอ่านใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆฟังไม่ทันเด็กๆกดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
หมูป่า
อ่า เขาอ่านว่าหมูป่า เด็กๆจะโยงจับคู่คำกับเสียงที่อ่านนะคะ คำนี้
หมูป่า
อ่า เขาอ่านว่าหมูป่า เด็กๆจะต้องหาคำว่าหมูป่าให้เจอ ถ้าเด็กๆเจอแล้ว เด็กๆโยงเส้นหัวใจสีเขียวนี้ไปหาคำว่าหมูป่าได้เลย อ่า หลังจากที่เด็กๆฟังครบ
คุณตา
ทั้งห้าข้อแล้ว เด็กๆก็จะทำการโยงเส้นใช่ไหมคะ อ่า คุณครูนกก็จะโยงเส้นไป อ่า สมมุติว่าคุณครูนกโยงเส้นไป ถ้าเด็กๆเปลี่ยนใจ เด็กๆสามารถโยงใหม่ได้เห็นไหมคะ อ่า เด็กๆก็โยงเส้นไปนะคะ หลังจากเสร็จแล้ววิธีการก็คือเด็กๆเลื่อนไปด้านล่างสุด เด็กๆเจอคำว่า finish ใช่ไหมคะ เด็กๆคลิกไปที่คำว่า finish หนึ่งครั้ง กด check my answer เด็กๆจะได้ดูคะแนนของเด็กๆว่าเด็กๆได้กี่คะแนน อ่า เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆจะต้องกดรูปสามเหลี่ยมเพื่อฟังเสียงก่อน
หมูป่า
อ่า และเด็กๆถึงจะจับคู่ได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ถ่ายรูปส่งมาในโน้ตให้กับคุณครูนกนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ เด็กๆทำใบงานให้สนุกนะคะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้ คุณครูนกอยากให้เด็กๆ ไปกดติดตามช่อง YouTube ของคุณครูนกด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาครูนกลงคลิปการสอนใหม่ เด็กๆ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนทันทีเลย อ่า คลิป ลิงก์คลิป ลิงก์วิดีโอ อ่า ก็จะอยู่ในช่อง YouTube ของคุณครูนกทั้งหมดเลย เด็กๆก็กดดูวิดีโอนี้ที่คุณครูนกส่งให้ แล้วเด็กๆก็สามารถกดติดตามช่องของคุณครูนกได้เลยนะคะ ชื่อว่านกทิตยาข้างล่างนี้เลยที่คุณครูนกติดลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ครูนกก็ลาไปก่อนดูแลสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ